เช้าเหรอเนี่ย ไหนดูสิ ยืดเส้นสายกัน โอ้ยหิวจังเลย ไปเซเว่นดีกว่า โอ้ เฮ้ย นั่นแหละ ดูเหมือนว่าจะมีสวนสัตว์ตั้งใหม่นะ งั้นค่อยไปดีกว่า น่าสนใจ ไหนดูสิ creeper ก็น่ารักดีนะ โอเค ดูเหมือนว่าฉันจะได้หมวกนี้มา นี่ เฟอร์นิเจอร์ที่สวยมาก อู้ ฉันชอบ creeper ดูเหมือนว่านะ เมื่อกี้ผมเหมือนลืมจ่ายตังค์อ่ะมันก็ช่าง ไปตลาดดีกว่า อุ้ยนี่มันโรงเรียนนี่นะ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย หมาเหรอ ก็ไม่มีอะไร หมา ลา อยู่ด้วยกัน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร ฟอกกบ ไหนกบ มันน่าจะยังตัวเล็กอยู่นะ ช่างมัน แกะ ไก่ หมู แล้วก็วัว อุ้ย เดี๋ยวแกะไว้ยังไงเนี่ย โอเค ไม่ใช่ตัวเดียวกัน หน้าไหนก็โง่เหมือนเดิมนะ นี่อะไรเนี่ย อุ้ย มันมีหลายตัวจัง ฟ็อก ไพ ปาลอต บีออกเซลอต มีแมวป่า มีจิ้งจอก มีนกแก้ว แล้วก็มีผึ้ง แล้วไหนละผึ้ง น่าจะอยู่ในรังนะตอนนี้ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวนี่แหละ เอ้ย ชินิเฟอร์ ไม่รู้ว่าพูดถูกไหม แต่มันออกไข่แล้ว เขาได้ยินว่าเขาวางไข่อย่างนี้แล้ว มันก็เกิดมาเนี้ย โอ้ เป็นอะไรที่น่าเลยมาก เอ้ย มันเห็นตรงนั้นอีก นี่อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ มูชรูม ใช่ป่าวมันอ่ะ น่าใช่ อันนี้แหละ เอ้ย แล้วโกเลม แล้วทำไมมันอยู่นี่เนี่ย อันนี้เหมือนกัน สโนว์แมน ที่ ก็มีแค่นี้แหละเหรอ อุ้ย ไหนดูโรงเรียนซิ ว่าไงเด็กน้อย อุ้ย เอ้ยเดี๋ยว นี่มาไงเนี่ย เอาไม่มาช่างมันเถอะ เป็นโรงเรียนที่ น่าอยู่มากเลย โอ เค ว่า เอ้ยเดี๋ยว โอ้ โอ้ไม่คุณลุงหยุดก่อน คุณลุงหญิงอ่ะ ผมไปดีกว่า มันเหมือนจะมี5ห้องนะ ใช่เปล่า ใช่ มันมี5ห้อง มีอะไรอ่ะ เอ้ย ไปตลาดดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้อาหารหมู โอเค นี่อะไรอ่ะ ทำบูลีน ไปไปไป เข้าตลาดดีกว่า เอ้ย เนยกบ เอ้ย เดี๋ยว ฉันเห็นนายแล้วฉันนึกถึง อะไรเนี่ย ขายต้นไม้ แล้วคนขายเข้าไปไหนกันหมด ขายน้ำผึ้งเหรอ อุ้ย ขายอาหารพวกนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ขายน้ำ ไม่มีอะไรน้ำอะไรบ้าง น้ำแดง สไปซ์ เอ้ย น้ำเขียวดีกว่า อันนี้อิชิตัน นี่อะไรเนี่ย น้ำเปล่า โอเค นี่อะไรเนี่ย เขาขายซุปเหรอเนี่ย น้ำ ขายถ้วยอะไรเนี่ย น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ เอา อันนี้เขาขายเมล็ดพันธุ์นะ ผมลองไปเดินดู โอ้ เขาขายไปตกปลาด้วย อะไรพวกนั้นเนี่ย มันมาสั่งมันเถอะ อันนี้เขาขายผลไม้ อะไรเนี่ย เขาขายเข็มทิศเหรอ มีนาฬิกาด้วย แต่ยังไม่มีตังค์อ่ะ ไปดีกว่า อุ้ย นี่บ้าน คุณลุงครับ เหมือนบ้านหมู่บ้านแต่ละบ้านนี่น่าจะเหมือนกันนะ เหมือนหมู่บ้านนี้ไม่น่ามีอะไรละ เอาเป็นว่านะ ก็จบดีเลยก่อนนะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย